และนี่นะครับเพื่อนๆคือไฮไลท์ที่ผมบอกไว้นะครับว่าข้างบนบ้านนะครับจะมีช่องอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเขาเอาไว้ดูข้างล่างครับดูนักโทษนะครับเพื่อนๆเอาไว้ให้เอาไว้ ดูนักโทษเอาไว้ดูอาหารอะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับช่องพวกเนี้ยจะมีอยู่บนบ้าน สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดแพร่ครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักสถานที่ที่หนึ่งที่ ผมรู้สึกว่ามันเป็นไฮไลท์มากนะครับ นี่ครับ จวนผู้ว่าโบราณ ที่นี่มีไฮไลท์ยังไง เป็นจวนผู้ว่าที่มีคุกอยู่ใต้บ้านครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า คุกใต้บ้านเนี่ย สมัยโบราณมันเป็นยังไงใช่ไหมครับเพื่อนๆ ไปไปดูพร้อมกันครับ ด้านบนนะครับเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของผู้ว่าหรือเจ้าเมืองณสมัยนั้นนะครับเพื่อนๆแต่ว่าที่ข้างล่างครับนี่ ตรงนี้ครับ เพื่อนๆนี่ นี่ครับประตูสู่คุกใต้บ้านครับ นี่นะครับพอเข้ามาข้างในนะครับเพื่อนๆนี่ นี่จะเป็นห้องขังจะเป็นแบบ จะเป็นซอยห้องนะครับนี่คือเครื่องทรมานนะครับเพื่อนๆภาพถ่ายเนี่ยคนอยู่ในตะกร้อนะครับให้ช้างเตะ นี่ล็อกตัวนะครับโผล่แต่หัว เครื่องทรมานนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นบริเวณห้องขังนะครับ เป็นเหมือนใต้บ้านที่ทำเป็นแบบห้องขังแน่นหนา ปูนหนามากนะครับเพื่อนๆโอ้โห ปูนหนาจริงๆนี่เป็นไม้บีบเล็บครับเป็นเครื่องทรมานอย่างหนึ่งโหสุดยอดมากครับเพื่อนๆสมัยแต่ก่อนนะครับ บริเวณห้องคุมขังด้านล่างนะครับ ด้านบนจะมีช่องที่มองลงมาด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูโอ้โห บรรยากาศน่ากลัวมาก จะมีพวกเครื่องพันธนาการเครื่องทรมานต่างๆนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเนี่ยครับคุกใต้บ้าน นี่คือส่วนส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ภายใต้ จวนผู้ว่าหรือจวนเจ้าเมืองสมัยนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนขึ้นไปดูข้างบนนะครับ พอเราขึ้นมาพื้นที่ด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกอย่างดูแบบสวยงาม เดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห เงินโบราณครับเพื่อนๆ มีหลายแบบมาก นี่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 โอ้โห นี่เงินต่างประเทศสมัยแต่ก่อนนะครับ อื้อหือ รัฐบาลไทยหนึ่งบาท โอ้โห แบงค์หนึ่งบาทครับสมัยนั้น สุดยอดมาก ห้องนี้นะครับ ณ สมัยก่อนเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเรือนบ่าวไพร่นะครับ ก็จะอยู่ปีกซ้ายของตัวอาคาร แต่ว่าปัจจุบันใช้แสดง พวกของที่ เป็นของขวัญของตกแต่งอะไรเงี้ยครับ ข้าวของเครื่องใช้โบราณส่วนมากจะทำจากไม้นะครับ นี่ เมืองแพร่ครับ เมืองแห่งการค้าไม้ครับ โห เนี่ยครับ ภาพประวัติศาสตร์การค้าไม้ การขนส่งไม้สมัยก่อนนะครับเพื่อนๆ และนี่นะครับเพื่อนๆคือไฮไลท์ที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าข้างบนบ้านนะครับ จะมีช่องอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เข้าไว้ดูข้างล่างครับ ดูนักโทษนะครับเพื่อนๆ เอาไว้ให้ เอาไว้ ดูนักโทษ เอาไว้ดูอาหารอะไรเงี้ยครับ นี่ครับ ช่องพวกนี้จะมีอยู่บนบ้าน หลายจุดเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ แต่เขาจะ เขาก็จะปิดไว้นะครับ เนี่ยฮะ พอเราขึ้นมาชั้นสองนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือ โอ้โห ความเรียบง่ายแต่ดูหรูหรามากนะครับ เพราะว่า ผมว่าช่างสมัยแต่ก่อนเนี่ยของการสร้างบ้านไทยนะครับ ผมว่าเขาเก่ง เก่งยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูเพื่อนๆ หน้าต่างจะบานใหญ่มากเห็นไหมครับ แล้วก็ ลงมาถึงพื้นข้างล่างอย่างนี้ หน้าต่างพอบานสูงนะครับ แล้วก็ข้างล่างเปิดโล่งแบบนี้ ข้อดีคือ ลมจะพัดเย็นมากนะครับเพื่อนๆ บ้านจะไม่ร้อนเลย ห้องนอนก็จะมีเตียงนะครับ แล้วก็ เป็นมุ้งคลุมกันยุง เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศจะเย็นโฟลว์มากครับเพื่อนๆ นอนแล้วสดชื่นมากไม่ต้องใช้แอร์เลย เรือนนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ อากาศดีมาก เพราะว่าลมพัดตลอดนะครับเพื่อนๆ คนสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีศาสตราวุธนะครับ รวมทั้งอาวุธต่างๆที่ลงอาคม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่า เนี่ยครับ ที่ฝึกช้าง แล้วก็ดาบแล้วก็มีดสั้นนะครับ โอ้โห การรับประทานข้าวสมัยนั้นนี่แบบ ดูแบบอลังการนะครับเพื่อนๆ เยี่ยมยอดเลย สิ่งสำคัญของทริปนี้นะครับ ที่ผมตั้งใจจะพาเพื่อนๆมา เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดคำถามในใจผมเสมอว่า คนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ขังคนอยู่ใต้บ้านนะครับ ทั้งมีการทรมาน ทั้งมีการอะไรหลายอย่างเนี่ย คนที่อยู่ด้านบนเนี่ย ผมว่าต้องหนึ่งต้องเป็นคนที่แบบจิตใจมั่นคงฮะ แล้วต้องมีบุญบารมีเยอะมาก เพราะว่าหลายๆอย่างมันถ้าเป็นคนปกติผมว่าเราน่าจะอยู่ไม่ได้ครับ แต่ว่าเจ้าเมืองณสมัยนั้นท่านต้องอยู่ให้ได้นี่ครับ คือความเก่งกาจของคนสมัยก่อน ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับเพื่อนๆที่นี่ คุ้มเจ้าหลวงจังหวัดแพร่ครับ